สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ แปด กันยายนนะครับ หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับอัปเดตภาพรวมของ XAU นะครับ ดอลลาร์ Index นะครับแล้วก็ บิตคอยน์ นะครับ อีเทเรียม นะครับเมื่อวานนะครับฝั่งของ XAU นะครับปรับลงมาลึกนะครับ ถ้ามาดูในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับ BTC กับ ETH นี่อันนี้ลึกมากเลยครับนะครับเดี๋ยวอธิบายภาพให้ฟังนะครับวันนี้ว่าเช้านี้น่าจะไปไหนต่อนะครับก่อนอื่นนะครับให้ดูตัว ตัวหลักนิดนึงนะครับดอลลาร์ index นะครับดอลลาร์ index เนี่ยนะครับก็เป็นตัวแทนของ ค่าเงินดอลลาร์ที่มันแข็งค่าหรืออ่อนค่านะอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับเขาแข็งค่าขึ้นถ้าเทียบกับวันก่อนหน้านะครับสังเกตว่าตัวที่ผมพูดนะครับคู่ pair ที่ พูดอยู่เนี่ยนะครับ XAU นะเรา เราเทรดนะครับอ้างอิงกับ USD นะ BTC ก็ USD นะครับ แล้วก็ตัว ETH ก็อ้างอิง USD นะครับ การแข็งค่าอ่อนค่าของดอลลาร์ index เนี่ยนะครับหรือค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับจะมีผลโดยตรงกับ XAU USD นะครับ BTC USD แล้วก็ ETH USD นะครับแต่ว่าในเชิงของคริปโตเนี่ย บางครั้งอาจจะใช้ได้ดีแต่บางครั้งอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็เรา จับพฤติกรรมพวกนี้ดูนะนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับ ในในการเคลื่อนที่ของ การปรับลงของตัวดอลลาร์ index เนี่ยนะครับลักษณะก่อนหน้านี้ที่ก็ปรับลงมาทางนี้นะครับสังเกตว่า ตัว XAU เขาจะเด้งขึ้นเห็นไหมนะครับในตัวของ BTC ก็ปรับขึ้นนะ ในตัวของ ETH ก็ปรับขึ้นนะครับและอย่างเมื่อคืน ดอลลาร์เขาเด้งขึ้นใช่ไหมครับ XAU ทิ้งนะครับ BTC ทิ้งลงมานะครับ ETH ก็ทิ้งลงมานะครับแต่ถ้า ถึงแนวสำคัญเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับตัวกัน นะครับหมายความว่า ถ้า ดอลลาร์ index นะครับเขาขึ้นไปติดแนวสำคัญเดี๋ยวเขาจะลงมาอีกได้เหมือนกันนะครับถ้าเราเข้าใจความสัมพันธ์ของทั้งหมดนี้ได้นะครับเราเราก็จะเทรดง่ายขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดของเมื่อวานกันนะครับ ดอลลาร์ index เนี่ยนะครับผมอันนี้คือ time frame daily นะครับ ถ้าเราดูสักสี่ชั่วโมงนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะการ rebound จากด้านล่างนะครับถ้าเราตี trend line high ถึง high แบบนี้นะครับชุดนี้เนี่ยมันเป็นการยก high ยก low ขึ้นมานะครับแต่ว่าลักษณะเป็นการ rebound นะ ถ้าเราพิจารณาจาก high ก่อนหน้าคือ high นะครับอันนี้คือ low นะครับใช้ Fibo วัดครับ ขึ้นมาแล้วเท่าไหร่นะฮะ ก็ประมาณ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าตรงนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาขึ้นมาแล้วหนึ่งส่วนสามนะครับถามว่ามาได้อีกไหมนะครับในสำคัญของเช้านี้ ถ้าขึ้นมาอีกก็คือประมาณ เก้าสิบสองจุดหกสองห้า นะครับโซนนี้เป็นแนวสำคัญนะครับอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะครับให้ให้ระมัดระวังนะเช้านี้นะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนก็ขึ้นมาแรง เห็นไหมครับยกโลยกไฮเนี่ย นะครับเช้านี้อาจจะมีพักบ้างนะครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเราสามารถดูดอลลาร์ประกอบไปด้วยนะครับ มันจะดีนะครับ ถ้าเราเห็นว่าดอลลาร์มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือไปเด้ง sell ตัว XAU นะครับ แต่ว่าการเคลื่อนที่จะได้มากไม่มากนะครับ มันก็อยู่ความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าภาพเมื่อคืนนะนะครับ ตอนดอลลาร์เขาขึ้นมาแล้วก็ย่อ ตอนดอลลาร์ย่อเนี่ย XAU จะเด้ง เด้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนที่ดอลลาร์ก็พุ่งเนี่ย XAU ทิ้งลงมาเลยนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้เป็นไงครับ ตอนนี้ออกทั้งข้างทั้งคู่นะครับอ่าทีนี้เรามาดูตัว XAU กันนะครับ XAU อธิบายภาพย้อนหลังสักนิดนะครับ มันมันเกี่ยวกับภาพปัจจุบัน ภาพย้อนหลังคือเนื่องจากว่าจุดต่ำสุดอยู่นี่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับ มียก low หนึ่งหกเจ็ดแปด ยก low หนึ่งหกแปดหก นะครับ ภาพตรงนี้มันเป็นลักษณะของการ sideway up นะ ขึ้นย่อขึ้นยาวๆนะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งยาว rebound น้อย ทิ้งยาวนะครับชุดตรงนี้มันเป็น sideway up นะครับ sideway up เนี่ย ถ้าโดยพฤติกรรมเนี่ย อันนี้ขึ้นมา สาม ชุดนี้ลงมา สาม ชุดเนี้ยน่าจะเป็น สาม เหมือนกัน แล้วก็แบบนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานนะผมบอกแบบนี้นะว่ามันมันจะยากตรงนี้แหละ เพราะว่าลักษณะตรงนี้มันขึ้นมาก่อน แล้วมันก็จะไปทิ้งลงมาประมาณนี้ ถ้าเช้านี้มันเด้งให้นะครับ ใครที่ติดโซนนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันจะลงมาอีกชุดหนึ่ง แต่ถ้าไม่เด้งแล้วมันก็จะไปต่อได้นะครับ เดี๋ยวต้องดู detail ตรงนี้กันนะนะครับ เราใช้ Fibo ชุดใหญ่นะวัด วัดตรงนี้ด้วยนะครับ High วัด Low นะครับ นัยสำคัญของการเคลื่อนที่รอบที่แล้ว อันนี้คือลงมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ชุดนี้ที่เด้งขึ้นไปเนี่ยเขาเด้งไปติดแนวนี้นะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ หนึ่งแปดสองเก้า หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ sideway down ทิ้งลงมาเมื่อคืนนะครับ อาจจะมีการมาทดสอบ trend line ได้นะครับ เราตี trend line ไปจากด้านบนนะ ตัวนี้เห็นไหมนะครับ อาจจะลงมาทดสอบได้ แต่ต้องดูพฤติกรรมตรงนี้อีกทีนะครับ แต่ว่าแน่ๆแล้วนะครับ ภาพใหญ่มันติดแนวประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ในสำคัญของ Golden Ratio นะครับ ทีนี้ลองมาดูภาพปัจจุบันเลยนะครับ มันจะไปไหนนะเราดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ สักหนึ่งชั่วโมงจะตอบเราได้นะครับ อธิบายภาพย้อนหลังของเมื่อคืนนิดนึงนะ เมื่อคืนนะครับ ผมบอกไว้อยู่ว่าในสำคัญมันของเมื่อคืนมันอยู่ประมาณนี้หนึ่งเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะเนี่ยเส้นเนี้ยหนึ่งแปดศูนย์หก หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เส้นนี้แหละนะครับ เมื่อวานนะที่อธิบายไปเนี่ยมันติดอยู่ประมาณนี้ แล้วมันเด้ง ใช่ไหมครับ ในในภาพเล็กเนี่ยมันมันลงมาแบบนี้ เราวัดแบบนี้ไว้ใช่ไหมเมื่อวานนะครับ แนวเดียวกันเนี่ยคือแนวโซนนี้ นะครับเขาลงมาไม่ถึงนะเขาลงมาแค่นี้ก่อนนะแล้วเขาก็เด้งไปตอนเด้งไปมันเป็นลักษณะการ rebound นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพ ภาพที่เล็กลงนะ ลักษณะการ rebound เนี่ยเมื่อคืนมันเป็นแบบนี้ นะครับเขาลงมาเท่านี้นะ เนี่ยเขาลงมาประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็เด้งขึ้นไปนะ หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับตอนเด้งขึ้นไปเนี่ย มันเด้งน้อย นะครับถ้าเราวัดดูนะ ใช่ไหมครับไม่ถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปแบบนี้มันเอฟเฟกต์มันมันจะลงมาได้ฮะ อ่าแบบนี้นะ แล้วก็ลงแบบเรามาวางแบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดู ตัว trend line ที่เราตีลงมาเนี่ยมันมาแตะๆอยู่ใช่ไหมครับสังเกตว่ามันจะมีการ ทำ low ตรงนี้แล้วก็เช้าเนี่ยยก อันนี้เป็นภาพของเมื่อคืนนะครับ เขาลงมาตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะแล้วก็มีการยก high นะครับย่อลงมานะครับก่อนปิดตลาดนะครับเช้านี้เด้งนะ คาดว่าเช้านี้มันจะมีโอกาสเด้งไปก่อนนะหมายความว่าเด้งเนี่ยนะครับ เราเทรดสั้นๆนะครับถ้าย่อย่อ buy นะครับมันก็จะไปได้ประมาณนึงแต่ว่า ถ้ามันไม่ผ่านแนวสำคัญมันจะลงมาอีกนะครับเอาเราก็ดูสักสามสิบนาทีนะเราเห็นว่าการเคลื่อนที่ตรงนี้มันประมาณนี้แหละ นะครับเดี๋ยวสิบห้านาทีน่าจะชัดกว่านะ นะครับสังเกตว่า low low ก่อนหน้าอยู่นี่นะเราก็ตี trend line แบบนี้นะครับ low ถึง low สังเกตว่ามันเหมือนจะ sideway up ขึ้นมานะครับชุดที่ขึ้นมาถ้าดูดีๆมันคือตรงนี้แล้วก็ย่อลงมานี้เราก็จะเด้งขึ้นแบบนี้นะ นะครับ high ก่อนหน้าอยู่นี่นะครับถ้าไม่ผ่าน high นี้ มันก็ไม่ไปนะมันก็แค่จะเด้งไปแล้วก็ลงมาใหม่นะครับทีนี้ลักษณะ นะครับ ถ้าถ้าเรามองแบบนี้นะครับ high ก่อนหน้าอยู่นี่ low อยู่นี่ อย่างง่ายเราวัดแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ high low แนวที่พอจะเป็นไปได้โซนแรกคือ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ หนึ่งพันแปดร้อยหก อันนี้คือเกณฑ์อย่างง่ายนะครับ ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยหก มันจะลงมาอีก นะครับถ้าลงมาอีกมันจะลงไปไหนครับหลุดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์มาก่อน นะครับแล้วลงมาเท่าไหร่ครับแปดห้า แปดห้าแปดศูนย์เลยนะครับจะลงมาข้างล่างแต่เช้านี้เนี่ย ดูแล้วรูปการมันจะมันจะเด้งขึ้นก่อนนะครับเวลาเด้ง ผมจะเทียบตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอาไปวางตรงนี้ นะครับ ความน่าจะเป็นก็ใกล้เคียงกันนะ มีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม นะ นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็เป็น ศูนย์หก นะ ใกล้เคียงกันนะครับ มีโอกาสจะเด้งขึ้นมาก่อน สำหรับคนที่ติดอยู่โซนพวกนี้นะครับ ถ้าเขาเด้งขึ้นไปให้ปิดก่อนนะ เพราะว่าถ้ามันคือการขึ้นจริงๆ นะครับ มันก็จะย่อกลับมาอีกให้เรารับได้รับอีกนะครับ แต่ถ้าในกรณีว่าเราติด buy อยู่โซนบนๆเนี่ยนะครับ เราเราติดดอยอยู่นะครับ เขาขึ้นมาให้เราปิดนะครับ แต่ถ้าใคร buy ไปแล้วเมื่อ เมื่อวานแถวนี้นะครับ หรือว่า buy แถวนี้นะ เมื่อเช้าเนี่ยก็ลองลุ้นขึ้นมาทางนี้ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยสอง นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหก นะครับ สำหรับคนที่ ซื้อถือขึ้นไป buy นะ ถ้ามันหลุดตรง หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ย อาจจะต้อง stop loss เหมือนกันนะ เพราะมันจะลงลึกนะครับ มันจะลงมาทาง แปดห้าแปดศูนย์ เลย หรือลึกกว่า เจ็ดห้า ฝั่งนู้นเลยนะครับ แต่เบื้องต้นเช้านี้คาดว่านะครับ XAU มีโอกาสจะ rebound ขึ้นมาทางนี้ก่อนนะ นะครับ แต่ถ้าในกรณีว่ามันมันผ่าน หนึ่งแปดหนึ่งห้า มาเนี่ย อันนี้ค่อยมองขึ้นต่อนะครับ มาทาง สองศูนย์สองสาม นะ แต่เบื้องต้นมองว่า rebound ก่อนครับ ถัดมานะครับ เรามาดูในตัว บี ที ซี นะครับ บี ที ซี ลงหนักพอสมควรนะครับ เดี๋ยวอธิบาย pattern ย้อนหลังนิดนึงนะ บี ที ซี นะครับ จริงๆเนี่ยภาพมันเป็นขาขึ้นจบไปตั้งแต่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นชุดพักนะครับ อันนี้เป็นมองเป็นขึ้น A อยู่นะครับ แล้วก็ที่ rebound ขึ้นไปเนี่ยเป็น B นะครับ พอ B เสร็จเนี่ย มันจะต้องทิ้งขา C ลงมาอีกทีนึงนะครับ ขา C ต้องดูอีกทีว่ามันสั้นยาวขนาดไหนนะครับ นะครับ ถ้าถามตอนนี้นะครับ เราวัดแบบนี้นะ เราวัด High วัด Low นะครับ แบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ชุดที่ขึ้นไปแล้วเนี่ย ถ้ามันยืนเหนือแนวนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าฟังคลิปเมื่อวานนะ ถ้ามันยืนเหนือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ไม่ได้เนี่ย มันจะลงลึกนะครับ เพราะว่ามันยังมีขา C ที่รออยู่ข้างล่างตรงนี้ นะครับ นี่ลงมา มันเด้งใช่ไหมครับ ลงมาขา C นะครับ ขา C เดี๋ยวเราวัดได้ว่ามันจะลงถึงไหน นะครับ ก็ถ้าภาพใหญ่คือตรงนี้คือคลื่น C คลื่นสามเนาะ คลื่นสาม มันจะพักลง สี่ A B C นะครับ คลื่น C มันอยู่ มันจะลงมาที่ทางลงนะครับ แล้วก็มันจะลงแรงเพราะมันเป็นลักษณะของ Impulse นะครับ ซึ่งถ้ามันลงมาเนี่ยเราวัดได้นะครับ เบื้องต้นนะ เราก็จะวัดลงทางนี้อย่างง่ายนะครับ คร่าวๆเลย นะครับ มันก็จะวัดประมาณนี้ ถ้าถ้าอย่างเมื่อคืนก็ หลุดลงมาพอจะเป็นคลื่น C ได้แล้วนะครับ สามสิบแปดจุดสอง นะ สี่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะ นะครับ ลงมาเป็น เป็นพัน เป็นพันพันเหรียญเลยนะครับ เมื่อวาน นะครับ ทีนี้ ล่าสุดเราเทรดอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเขาลงมาก่อนแล้วเขาเด้งนะ ใน time frame เล็กจะบอกเราได้นะครับ สี่ชั่วโมงจะบอกได้ว่า เช้านี้เขาจะทำอะไรนะครับ สี่ชั่วโมงก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าภาพประมาณนี้นะ นะครับ สี่ชั่วโมงก็จะเห็นว่าเขาเด้ง เขาเด้งขึ้นไปนะนะครับ เขาลงมาตรงนี้นะ แล้วก็เด้งขึ้นไป อย่างง่ายเราวัด Fibo ไว้ก่อนนะครับ ก็ถ้าดูตรงนี้นะครับ ถ้ายืนเหนือแนว สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย ก็ยังมีโอกาสเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะครับ แต่แนวเด้งพวกนี้ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ผม sell นะ นะครับ เพราะว่า มันก็จะมันจะลงมาทางนี้อีกชุดหนึ่ง นะครับ เพราะว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ย ถ้าขึ้นไปไม่ผ่าน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีโอกาสลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะหลุด low ได้เลย แต่ว่าถ้ามันเกิน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอาจจะไม่หลุดก็ได้นะครับ นะครับ แต่ว่าจะหลุดไม่หลุดเนี่ยมันอยู่ลักษณะการเคลื่อนที่ที่ลงมาตรงนี้นะ ถามว่าเช้านี้ เป็นยังไงนะครับ เราดูเกณฑ์นี้ก่อนนะ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะฮะ แต่ถ้าเราดูในภาพสักหนึ่งชั่วโมงเราเห็นอะไรชัดกว่านะครับ สำหรับคนที่ นะครับมีฐานะแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ฝั่งที่บายไปเมื่อคืนนะครับ เราเราดูเกณฑ์นี้ก่อนนะ เราวัดไฟโบไว้ชุดหนึ่งนะครับ แบบนี้ไว้นะครับ ถ้าภาพเช้านี้เขาย่อมา มันจะย่อมาประมาณไหนครับ มันจะลงมาแนวพวกนี้นะ สี่หมื่นห้าพันเจ็ด อ่า สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะ นะครับ อาจจะย่อประมาณนี้ เราดูว่าต้นทุนเรามันจะถึงทุนเราหรือเปล่านะครับ มันจะย่อได้นะครับ เพราะว่า ในลักษณะการ เขาลงมาลึกแบบนี้นะครับ ตอนที่เขาเด้งเขาเด้งได้ไกลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาขึ้นมาก่อนนะ แล้วอาจจะย่อลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าย่อลงมาแบบนี้เราอาจจะบายก่อนนะครับ แนวบายเนี่ย ให้ดีนะ สัก สี่หมื่น สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ หรือว่า สี่หมื่นสามพันแปดร้อย เนี่ยนะครับ เพราะว่ามัน stop loss มันจะอยู่ไม่ไกลมากนะครับ ถ้าเขาหลุดลงมาเราก็ stop loss ไป แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยมันจะ buy ขึ้นไปสัดส่วนหนึ่งก็ประมาณเท่าหนึ่งนะครับ ก็จะ buy ขึ้นไปแบบนี้ นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ย่อ buy จะได้เปรียบกว่านะ นะครับ แต่ถ้าใคร sell มาแล้ว ก็เขาลงมาเนี่ย ถ้าเขาลงมาให้นะ ก็ดูแนวสำคัญพวกนี้นะครับ ถ้ามันไม่หลุด low มันจะเด้งกลับนะครับ เพราะว่า pattern มันมันน่าจะเป็นประมาณนี้ นะครับ มันจะเด้งไปก่อนนะ นะครับ สรุปว่าเช้านี้ ตัว บี ที ซี นะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนนะ ย่อลงมานะครับ ถ้าไม่หลุด low นี้นะครับ ยังเป็นโอกาส buy ขึ้นไป อย่างน้อยๆก็ เล่นเด้งนะ นะครับ แต่สังเกตว่า ขนาดว่าเล่นเด้งมัน เนื่องจากบิตคอยน์มันเคลื่อนที่ไวนะครับ หลัก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ พันเหรียญ สองสามพัน เหรียญนะแป๊บเดียวเองนะครับ ถ้าเราเข้าตำแหน่งที่มันได้เปรียบเนี่ยยังไงก็ยังมีกำไรคาดว่านะ ยังถือทนกำไรได้ นะครับ เช้านี้สรุปว่า บี ที ซี นะมีโอกาสย่อมาทางนี้นะครับ สี่ห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่ห้าสองศูนย์ศูนย์ สี่สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ ก่อนนะครับ ถ้าไม่หลุดแนวพวกนี้ buy นะครับ มีโอกาสเทรดขึ้นไปทางนี้นะ นะครับ ถ้าหลุด สี่หมื่น สองพันเก้าร้อย เนี่ย stop loss นะ เพราะมันจะลงได้ลึกอีกที นะครับ เราเราเทรดเก็งกำไรสั้นๆก่อนนะครับ ถัดมาเป็นตัว ETH นะครับ ETH คล้ายๆกันนะ ETH เนี่ยมันมันตามกันนะครับ มันตามกันก็คือตรงนี้ลักษณะเคลื่อนที่ ETH มันขึ้นรอบใหญ่ไปนะครับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นับเป็น สาม นะ ฝั่งเนี้ยมันเป็น สี่ ทั้งทั้งชุดเลยนะครับ ลักษณะตอนนี้นะครับ ตอนที่ลงมานะครับ ลงมานะครับ rebound แล้วก็ลงมานะครับ ถ้าในกรณีว่า สี่ มันจบตรงนี้นะ ชุดนี้ก็คือขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ correction ขึ้นมานะครับ อันเนี้ยถ้า สี่ จบตรงนี้ ชุดนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของขึ้น ห้า แล้วนะ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า เสร็จก็จะย่อลงมาเป็น A แล้วก็เด้ง B แล้วก็ลง C อันนี้อาจจะเป็นขึ้นขึ้นสอง ขึ้นสองเสร็จนะครับ พอพักจบเดี๋ยวเขาขึ้นขึ้นห้า ต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลักษณะเป็นวงจรประมาณนี้นะนะครับ คือเราเทรดตัวคริปโตเนี่ย ถ้าดูเทคนิคเป็นนะครับ มันจะเทรดได้ทุกทุกช่วงนะครับนะอ่าทีนี้เดี๋ยววันนี้เราเทรดอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับ ถามว่าวันนี้มันมันจะลงขนาดไหนนะครับ เบื้องต้นเราใช้ High กับ Low ชุดนี้วัดลงมาก่อนนะ เมื่อคืนลงมาแล้วนะครับ เกิน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลงลึกพอสมควรนะครับ เรามาดูภาพตรงนี้เช้านี้ก่อนนะว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ ไปดู หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงก็จะตอบได้ประมาณนี้นะ เมื่อคืนน่ะถ้าตามได้ ถ้าตามเมื่อวานนะครับ ที่บอกว่าตรงนี้มันลงมามันเด้งน้อยๆมันจะลงลึกนะครับ มันจะหลุดลงมานะครับ ผมวัดให้ดูทีละชุดนะ ชุดนี้นะครับ เราเทียบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาไปวางตรงนี้ เมื่อคืนน่ะลงมาถึงไหนฮะเขาลงมาตรงนี้ก่อนนะ แล้วเขาก็เด้งน้อยๆ แล้วก็ลงมาอีกชุดหนึ่งใช่ไหม พอลงมาอีกชุดเนี่ยเราวัดแบบนี้ เราก็จะวัดจากชุดก่อนหน้าของเขานะ อันนี้ลงเด้งลงใช่ไหมครับ ที่ลงมาเมื่อคืนเนี่ยนะครับ เราจะวัดแบบนี้ แล้วก็มาวางไฮนี้ เมื่อคืนลงมาตั้ง สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เมื่อเราเทียบกับชุดนี้นะ แล้วมันเด้ง มันเด้งไปไหนครับ เวลาวัดเด้งเราวัดแบบนี้ อ่า ไปติดแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ เช้านี้เนี่ยจะลงก่อนได้นะครับ ตัว ETH นะ ลงมาที่ทางลงประมาณนี้นะ อ่า ถ้าลง ลองวัดดูนะสำหรับคนยังไม่มีสถานะนะครับ รอนะครับ ถ้ามีแล้ว ถ้ามีฝั่งเซลล์นะครับ ลองถือลงมาข้างล่างนะ สามพันสามร้อยสามสิบ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ สามพันสองร้อยสิบห้า นะครับ ถ้าลึกกว่านั้น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าลงมาทดสอบโล สามพัน กับ ยี่สิบแปด เหรียญเนี่ย อันนี้ลงนะ นะครับ แต่ถ้าเราบอกไม่มีฐานะนะ รอบายนะครับ มันจะกลับตัวแท่งไหนนะครับ กลับตัวโซนไหน ถ้ากลับตัวให้ดีนะ โซน สามสิบแปดจุดสอง นะ อ่า โซน โซน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ตรงนี้ สามพันสองร้อยสิบห้า หรือว่า สามพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ย อันนี้เราค่อยบายนะครับ เราค่อยบาย เพราะว่าคาดหวังว่าอย่างน้อยก็ไปตรงนี้แหละ สามพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ แต่ว่าถ้ามันย่อไม่หลุดเนี่ยมันจะ new high มันจะไปไกลกว่าเดิมนะ ซึ่งถ้าจะ new high เนี่ยเราก็จะวัด แบบนี้ไว้คร่าวๆนะ คือถ้าถ้ามันผ่าน สามพันห้าร้อยสิบห้า ไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาตรง สามพันหกร้อยสิบ นะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ฝั่งเนี้ยนะครับ แสดงว่าถ้าอย่างนั้นนะครับตัว ETH นะ เช้าเนี่ยย่อก่อนนะครับ ถ้าย่อลงมาไม่หลุดในสำคัญวันนี้เราบายนะครับ ไอเดียประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ